กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้บูมจักรเพชรเดินทางมาที่แถววัดบางมดวันนี้เฮียท่านหนึ่งส่งภาพมาในไลน์เลือกแล้วดูแล้วว่าอ่ะจะให้บูมจักรเพชรมาดูวันนี้มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีพระเครื่องอะไรบ้างแล้วก็เฮียเขาเนี่ยเก็บตั้งแต่เป็นหนุ่มๆเลยนะเฮียนะ
ใช่ครับแล้วก็รุ่นพ่อ
แล้วก็มียังไม่เคยคัดแยกจำนวนเยอะๆคืออย่างนี้ฮะในหนึ่งบ้านเนี่ยก็จะมีแบบนี้เนอะได้รับแจกมาบ้างไปงานนู้นงานนี้มีคนให้บ้างไปทำบุญเองบ้างรุ่นดังบ้างไม่ดังบ้างผสมกันหมดในหนึ่งบ้านเจอสมเด็จเกศทะลุซุ้มหลวงพ่อกวยนะครับหลังศูนย์เป็นของหลวงพ่อกวยเนื้อใบลานองค์ที่ไม่ได้ไม่ได้เอาเนี่ยมันจะมีกรณีคือโดยส่วนใหญ่บางคนเขาก็ไม่อยากเก็บแล้วแต่อย่างบางคนเนี่ยอยากเก็บอยู่ก็ว่ากันไปแต่คือเราก็ชัดเจนในการซื้อขายไปเลยจบนับแล้ว
อ่า อ่า
สองพัน กว่าองค์
ใช่ครับ
เฮียแขวนปิดตาอะไรหลวงปู่หมุนเหรอ
องค์เนี้ยทำให้ผมสร้างเนื้อสร้างตัวได้ของหลวงปู่โต๊ะนี่เป็นอันนี้เป็น
อ๋อเฮียแขวนมาตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจเลยว่าง่ายๆเหอะโอ้โหก็เป็นรุ่นเพชรรุ่งโรจน์นี่แหละปีสามกว่าด้วยก็คือแบบว่าเป็นพระที่ท่านเสียไปแล้วใช่แต่ว่าเป็นพระปิดตาเราไม่ได้สนใจเราสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระไหมเฮีย
ใช่ครับ นะไม่ทราบ อ่า เช่าที่วัดมา ใช่ใช่ ทุกวันเลยครับตัว
ได้อะไรบ้างกับการสวดมนต์ไหว้พระผมถามคนยุคเก่า
อารมณ์เย็นฮะมีสมาธิแล้วก็การเข้าหาพุทธศาสนามากขึ้น
คือมาดูแลเรื่องจิตใจของตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่ฮะ
ก็คือคือเฮียหาเข้าหาทางธรรมะมันก็จะช่วยใน
ใช่ฮะ การทำธุรกิจการติดต่อการเจรจาทุกคนมีสมาธิในการงานเริ่มแรกนะไฟไหม้มาตัวโอเคเข้าเริ่มเข้าหาธรรมะบอกพระอาจารย์โตว่าต่อไปเราจะรักษาศีลขอให้ท่านช่วยดลบันดาลให้เราเกิดใหม่ครั้งแล้วก็เกิดใหม่ครั้งหนึ่งกลับมาดีขึ้นพอดีขึ้นเสร็จเจอลูกน้องโกงไปอีกครั้งหนึ่งหมดตัวอีก
ในตอนนั้นเราเราเราพลาดหรือว่าเราไม่เข้าใจ
กรรมเก่า ตอนนั้นเราค่อนข้างจะใช้ชีวิตแบบเสเพคือพอได้เงินมาเยอะ
เที่ยวกิน
กินเที่ยวนะฮะแล้วก็ปล่อยลูกน้องให้ดูแลร้านเอ๊ะทำไมยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้หัวท้ายมาเช็คบัญชีบอกฉันเป็นหนี้ทำไงดีวะเริ่มใหม่ไปไหว้หลวงปู่โต๊ะ
เออ ครับ
กับหลวงพ่อโตที่วัดอินทร์ตั้งใจทำมาหากินละขอให้เกิดอีกครั้งแล้วก็กลับมาอีกครั้งตอนนี้มีบ้านมีมีทุกอย่างพร้อม
ด้วยแรงความศรัทธา
ศรัทธาใช่
แรงอธิษฐานที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าเกิดแต่เกิดได้อย่างที่เฮียเล่าให้ผมฟังนี่ก็เป็นต้องเรียกว่าช่วงเวลาที่เฮียเขาไปขึ้นไปหยิบพระให้ผมดูเนี่ยก็จะได้ฟังเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับประวัติของแต่ละคนที่ผ่านชีวิตมาแล้วก็คิดเห็นยังไงอยากรู้อะไรเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวผมนู่นนี่นั่นที่จะทำออกมาเป็นคอนเทนต์ก็สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะปล่อยพระก็เราก็มาดูกันตามสิ่งที่ท่านมีบนพื้นฐานของความเป็นจริงและบนความยุติธรรมคุณธรรมที่นำหน้าผ่านประสบการณ์เรื่องราวมากมายคอยเล่ากันอยู่ในช่องของเรานี่แหละฮะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดแล้วแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ผมก็คงอธิบายได้ดีที่สุดในช่องของผมเองวันนี้เรามาดูเหรียญหล่อฉีดหลวงพ่อเต๋คงทองอย่างนี้เป็นเกจิจังหวัดนครปฐมจะเจอกันแบบนี้ซึ่งผมก็นำพระที่ผมได้มานะนี่ต้องเรียกได้ว่าเยอะจริงๆฮะเดี๋ยวมากันอีกสิบกว่าถาดละ นะครับโอเค น่าได้เดี๋ยวมาดูกันคือบางองค์ยังไม่ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะแต่อันไหนที่ใช่ก็คือใช่แค่นั้นเองเจอเหรียญหลวงปู่จือรุ่นแรกนี่ครับเหรียญหลวงปู่จือรุ่นแรกวัดเขาตังเงาะสมัยก่อนเฮียคงไปทำบุญมาปัจจุบันนี้เล่นกันหลายพันละ
เอ๊ะอันนี้หัวหัวอ่อน ใช่ฮะ เหรอฮะ
ครับเล่นกันหลายพันละขึ้นมานี่นะครับเหรียญนารายณ์สองหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่เรียกได้ว่าเหนียวจริงๆอ่ะเฮียชอบสายเหนียวอยู่แล้วไหม
ทุกทุกสายฮะ
หลวงพ่อพรหมเจอท่านเลยปะ
ไม่เจอมี
เจอหลวงพ่ออะไรที่เจอแบบเจ๋งๆอ่ะเจอปู่หลิว
หลวงปู่หลิว ไปยังมีจีวรท่านอยู่เลย
ครับโอ้นี่สุขใจแดงแป๊ดเลยดูเก่าเก็บจริงๆนะเฮีย
อ่าอันนี้รับแต่
ประสบการณ์กับปู่หลิวนี่มีเรื่องไหนบ้างที่เห็นชัดๆขอเหรอ
ค้าขาย ฮะ
อธิษฐานเหรอ
อ่า
อ่านี่ไงปู่โต๊ะ
เหรอฮะ
นี่ครับเฮียเจอเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับปีพัดยศไข่กับลูกเสมาเลยคู่เฮียคงไม่ได้มา
แล้วผมหาตั้งนานเนี่ย
นี่ไงปู่โต๊ะนี่เฮียเลือกผมมาเนี่ยดูมานานแล้วยัง
โอ้ดูดูมานานแล้วฮะเออคุณบูมนี่ดูพระหลากหลายแล้วก็แม้กระทั่งตอนประมูลพระเนี่ยพี่เปิดที่ราคานี้ราคานี้ราคานี้คือไม่มี ไม่มีนับคือเออเนี่ยผมเปิดคุณราคานี้ไปเลยนะเออต่อรองก็ได้กันนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็ปล่อยอ่าปล่อยปล่อยปล่อย
อืม มีคือเราทำการค้า
อ่า
จะไปตึงเป๊ะมากก็ไม่ได้ไปหย่อนเกินไปเขาก็ว่าเราผมก็ต้องวางตัวให้แบบกลางแล้วก็ทำให้มันเจน
อ่า อ่า คนนี้ คนคนนี้เออน่าให้มาดูเพราะว่าสงสัยอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมา
สุดท้ายเราไม่ได้เกี่ยวกับรุ่นเลยเฮียสร้างเนื้อสร้างตัวพระปู่โต๊ะนะแต่ไม่ทันท่านด้วยเออแต่แรงอธิษฐานแรงความศรัทธาการทำดีเนาะ
อ่า ขอบารมีหลวงปู่โต๊ะมาอยู่กับผมแล้วอยู่ดีท่านก็มาเนี่ยดูดูอย่างคุณบูมบอกอยู่ผมยังงงว่าอ้าวรุ่นพระเจ้าหกอ้าวมาโผล่ได้ไงเนี่ยทั้งที่ว่าจะเช่าตั้งนานแล้วนะองค์นี้นะ
อืม อ๋ออยากจะไปเช่าเหมือนกัน
ใช่
เฮียไม่เก็บไว้ใช้เดี๋ยวเก็บไว้ใช้สิ
เก็บเก็บไว้ครับเนี่ย
เก็บไว้ใช้สักมีใครที่สำคัญก็เก็บไว้ เจอเต้าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำลูกฮะสีแดง
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้มาจากวัด
อันนี้ตัวจริงเลยนี่ตัวจริงเลย
เด็กๆผมเอามาส่องดู
ตอนเด็กนะเฮีย
อ่า
แต่วัดปากน้ำนี่มีแทบทุกบ้านจริง มีปกโพสามเก้าหลวงพ่อกวยมาปัจจุบันเนี่ยพักกล่องแบบนี้บางอย่างขายได้นะอย่างนี้เป็นพันนะเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วอะเนี่ยเล่นกันสมัยก่อนทำบุญแจกไม่กี่ตังค์ไม่มีไม่ไม่มีใครสนใจด้วยปัจจุบันพระหลวงพ่อแพงหมดแล้วครับก็เลยขึ้นมาเป็นเล่นรุ่นที่ไม่ทันด้วย
นะ
โอเคนะครับตอนนี้เราเช่าพระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจากที่คุยกับเฮียแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักเลยอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ที่เรียกเข้ามาเช่าพระซึ่งก็ยังไม่เคยเปิดหน้ามีทั้งแบบว่าสมัยก่อนแจกทำบุญแจกผ้าป่าแล้วก็มีทั้งของเก่าเก็บใฝ่หาพระเกจิอาจารย์ที่ไปหามาข้างนอกแต่สุดท้ายแล้วในบ้านตัวเองก็มีเหมือนกันนะครับบางองค์ก็ให้เฮียเขาเก็บไว้บางองค์ก็ได้เช่าแบ่งบูชาออกซึ่งก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้จะได้รับสาระความรู้ดีๆไม่มากก็น้อยนะครับและหลังจากนี้นะครับผมก็มีธุรกิจใหม่เป็นธุรกิจที่สองนะครับซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการดูเลขมงคลนะครับพลังศาสตร์ตัวเลขที่เอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเราเองได้ซึ่งมันไม่ได้เป็นความเชื่อบนความเชื่อผิดๆหรือความงมงายนะฮะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่บางท่านอาจจะทราบและไม่ทราบซึ่งวันนี้ผมได้เปิดบริการแล้วใครที่อยากทราบหรือสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาทักได้ที่ inbox ของเพจเพจนี้ได้เลยนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวพบกันนะฮะว่ามีข้อมูลอะไรดีๆมีอะไรมาฝากแล้วฝากกดติดตามและมีคอมเมนต์อะไรสามารถเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ขอฝากเพจใหม่ Decode Life ศาสตร์ตัวเลขพลิกชีวิต ทางเรานะครับรับบริการทั้งดูดวงไทย ดูดวงจีน ปรึกษาเกี่ยวกับดวงชะตาราศีที่มีผลต่อดวงดาว ดูจากวันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์นะครับทะเบียนรถรวมถึงการไปดูฮวงจุ้ยถึงบ้าน เสริมสิริมงคลต่างๆ ประจำธาตุประจำปีนักษัตรประจำปีเกิด ซึ่งสามารถจัดได้และวางได้นะครับผมก็จะไปกับอาจารย์ธดาเสนีวงศ์ณอยุธยาและผมบูมจักรเพชรนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และนัดเบอร์นัดคิวได้เลยนะครับ
ยินดีให้คำปรึกษาด้านการซื้อและการขายเกี่ยวกับวัตถุมงคล และยังรับเช่าให้เช่า พระบูชา พระทองคำ พระเครื่อง หรือวัตถุมงคลต่างๆ และของเก่าโบราณ สามารถเดินทางมาติดต่อได้ที่ตึกยูเนียนทาวเวอร์ติดถนนเพชรบุรีตัดใหม่ชั้น จี หรือท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมา สามารถส่งข้อมูลมาได้ที่ ไลน์ แอด แอดบูมจักรเพชรได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ